สวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เย็นวันจันทร์ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า ครับผม ช่วงนี้ก็ถือศีลกินเนื้อครับ เพราะว่าเป็นเสือนะครับ จะเสือหรือแมวก็ไม่รู้ครับ ดูครับเนี่ย ดูนี่ครับหนวดไม่ได้โกนเลยนะครับผม วันนี้เพิ่งได้เจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวรอให้ครบ สิบ วันก่อนนะครับผม ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงถือศีล เป็นฤาษีนะครับ เป็นเสือนอนกินหรือว่าแมวนอนกินหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม แล้ววันนี้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ พอดีผมได้คิดโปรเจกต์ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับผมก็สั่งแผ่นแผงโซล่าเซลล์ครับ เพิ่งมาส่งเมื่อตอนบ่ายๆนี้นะครับผม แผงโพลีนะครับ ขนาด สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผม ก็จะมาเพิ่มกำลัง การสูบน้ำนะครับผม กำลังของแผงเดิมมันไม่เพียงพอนะครับ ก็วันนี้ก็เลยใช้เวลาว่างช่วงนี้สั่งแผงมาอีกแผงครับผม เดี๋ยวจะไปใช้พอดีมีปั๊มตัวหนึ่ง ปั๊มขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ ก็จะใช้แผงนี้สูบนะครับผม และประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนสูบน้ำนะครับผม ตอนประกอบนะครับ อีกรออีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ